ที่เธอร่วมนามสกุลแม้ติดกูโรไม่จะต้องที่ดูโง่แค่นี้มัน
ก็จับจองเก้าอี้ที่นั่งได้เลยนะคะแล้วก็
ตลาด ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ รู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน เปิดงานการประกวดร้องเพลงโรบินสันลูกทุ่งคอนเทสต์ไม่สูบไม่ดื่ม ที่จัดขึ้นโดย การร่วมมือแบบบูรณาการระหว่างหน่วย
ความถูกต้องของจังหวะการร้องเข้ากับดนตรีไม่ผิดบันไดเสียงค่ะ
กลายเป็นน้องหนู ในตู้กระจกมั่วสุม อย่าทำใจน้อย ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า จากรำพันถึงเพชรบุรี มีป้ายเขียนไว้ ที่เดียวที่นี่ ฉันจริง เมื่อตึงตึงหลับฝันมันหนา ภาคกลางอีสานเหนือใต้ เรารอเขาลืมเขาลืมเราต่อ
แม้ไม่เคยเป็นนักร้องอาชีพมาแต่ท่านมีใจรัก
คนดูก็เยอะนะครับ เยอะกว่าเดิมนะครับ ก็อาจจะวันนี้ก็เลย
พี่ๆนะผมไม่เรียกแม่นะพี่ๆพี่ๆเดี๋ยวเรียกแม่
จะทำได้ดีมากๆขึ้นนะครับ
น้ำตาเป็นเพื่อนเรื่อยมา ทุก ยาม
คนใต้ รักจริง ไม่เป็นต่อกอ
บัวเมืองไหนบ่ถูกใจตัว เหมือนดอกบัวของเมืองอุบล
น้อง ลำดวน น้องลำดวนดวน
แรงไม้ มี บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้ บนฟ้า
เสียงตะโพนปะติ่งเทงขึ้นสาธุกา
ลง รถทั่วเมืองราชสีมา เขียนจอมอ ส่ง ไปขอรัก
ผมเผาหนวดเครายาวคลุมรุงรัง ขี้เกลือขึ้นหลัง
รุ่นใหญ่ ๆ ก็ลำบากใจเหมือนกัน นะครับเจอน้องๆรุ่นไฟแรงเข้ามา
บางท่านนะครับเป็นศิลปินแบบมืออาชีพได้เลยนะครับ เสียงฟังแล้วก็ประทับใจบางทุกท่านเลยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ได้ไปต่อนะคะ
พี่เอกครับ วันนี้ ผลการประกวดเป็นไงครับ หลังจากที่แต่เริ่มจนจบในวันแรกครับพี่เอก
ก็ถือว่าเกินคาดสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมประกวดนะครับ แล้วก็เหนื่อยแทนคณะกรรมการในเรื่องของการตัดสินด้วยครับ
โหเหนื่อยพี่บอกได้เลยว่าการประกวดในครั้งนี้ถือว่าผู้เข้าประกวดนั้นมากนะครับมันแล้วก็มากความสามารถด้วย ความที่อย่างที่พี่เอกได้นำเรียนเลยว่าการตัดสินของคณะกรรมการนั้นถือว่าเป็นที่สิ้นสุดจริงๆแต่ มันก็สร้างความหนักใจให้กับ คณะกรรมการทุกๆท่านเพราะทุกท่านนั้นมีความสามารถจริงๆนะครับและพรุ่งนี้วันชิงนะพี่เอก
วันชิงพรุ่งนี้นะครับน่าจะสนุกแน่ๆนะครับ เพราะว่า ทั้ง 20 คนนะครับใน 2 รุ่นนี้นะครับที่เข้าไป
ครับ
แต่ละคนนี่เรียกได้ว่า สุดยอดกันทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเรา
ใช่
เปิดโอเพนทั่วประเทศเลยที่ให้เขามาร่วมในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับมีทั้งเงาเสียงเงาเสียงที่เป็นทุกอย่างที่แบบว่า ศูนย์รวมอะครับพรุ่งนี้ฉันได้ดูนักร้องต่างยุคต่างสมัยมาร่วมชมร่วมเชียร์ให้กำลังใจกับนักร้องนะครับในงานครั้งนี้ไม่สูบไม่ดื่มนะครับก็ลูกทุ่งคอนเทสต์โรบินสันเราจัดปีนี้เป็นปีที่2ละ
ครับผม
ครั้งที่2ด้วยนะครับทางสคลนะครับสสสแล้วก็โรบินสันสมุทรปราการโดย พี่เอก
ครับ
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 ครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ